สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาจ้ามื้อนี้พามากินส้มตำกุ้งสุกค่ะพี่น้องโตใหญ่ๆเลยค่ะสะดุ้งน้ำฮ้อนมาแบบ เนื้อแบบแน่นๆเลยค่ะพี่น้องค่ะกินกับมื้อนี้กินใส่ตำใส่กับเส้นบักหุ่งค่ะพี่น้องโอ้ยสีน้ำตำ พี่น้องมาจากแซ่บๆน้ำกันผักมื้อนี้ก็จะมีผักคะค่ะพี่น้องได้มาหน่อยหนึงเนาะผักบุ้งผักสลัดแล้วก็ผักโหระพาค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคือเก่า มาจากพี่น้องจวดเลยสดก่อนจังหน่อย แซ่บ นัวแห้งจ้ะพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ กินตำบักหุ่งต้องผักหลายๆเนาะจ้ะพี่น้อง มันแซ่บ มะเขือเทศราชินีจ้ะ หวานดี สีสันคือแบบจวดจ๊าดดีครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เผ็ดน้ำตาแตก เป็นหวัดเป็นไข้ค่ะพี่น้อง คืออยากแนวส่วงๆ เผ็ดๆ มักกินผักบุ้งแต่บ่มักกินใบมัน เผ็ดคักมื้อนี้ กรอบหวานเด้งจากกุ้งอะ พี่น้อง ส่วงดีคักมื้อนี้ พริกแห้งกำหนึ่งกำบักใหญ่ กินกุ้งให้มันหมดจ้ะ ป๊าดพี่น้อง บ่ไหวมื้อนี้ เฮ็ดเผ็ดโพด มะเขือเทศแล้วทีนี้ แก้เผ็ด ป๊าด น้ำตาแตก เอาละค่ะพี่น้อง บ่ไหวค่ะ มื้อนี้สู้บ่ไหว เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเด้อ มื้อนี้ก็ตำส้มตำกุ้งสุกแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเผ็ดโพดค่ะพี่น้อง เฮ็ดเผ็ดโพดจ้ะมื้อนี้ แต่ก็แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง นั่นละค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเด้อ มื้อนี้ถ้าเกิดว่ากินเสียงดัง กินซอบ กินจ๊อบแจ๊บ กินบ่มีมารยาทแน่ กินสดรวดแน่ ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องค่ะ กินผู้เดียวเนาะ นั่นละค่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม โอ้ย ฝูงบินต่ำ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ